อะไรนะ มีคนเต็มใจซื้อของแบบนี้ในราคาไข่มุกสวรรค์หนึ่งพันเม็ดจริงๆรึ โง่เขลาสิ้นดี สหายข้า ท่านแน่ใจหรือว่าจะซื้อบุตรแห่งหินหลอมเหลว ผู้อาวุโส ข้าต้องการสิ่งนี้ หากไม่มีผู้ใดให้ราคาสูงกว่านี้ บุตรแห่งหินหลอมเหลวก็จะเป็นของท่าน สหายข้า สมบัติล้ำค่าชิ้นนี้เป็นของเจ้าแล้ว ขอบคุณผู้อาวุโส เจ้าหนุ่มนี่ช่างประหลาดนัก ดูจากอายุมันแล้ว มันควรจะหวาดกลัวเมื่อได้เห็นบุตรแห่งหินหลอมเหลว แต่นี่กลับตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก นี่มันรู้จักบุตรแห่งหินหลอมเหลวจริงๆอย่างนั้นรึ มีคนซื้อหรือไม่ ข้าน้อยคารวะใต้เท้าไท่โค่ว จริงรึเขาคืออันดับหนึ่งแห่งสำนักสี่คาบสมุทร ศิษย์ปรมาจารย์สวรรค์ไท่โค่ว ข้าได้ยินมาว่าเขาเอาชนะปรมาจารย์ทั้งเก้าท่านได้อย่างง่ายดาย ข้าน้อยคารวะใต้เท้าไท่โค่ว ข้าน้อยคารวะใต้เท้าไท่โค่ว ข้าถามว่าเจ้าได้ขายมันหรือไม่ มีคนซื้อไปแล้วขอรับ โอ้ มีคนซื้อบุตรแห่งหินหลอมเหลวของข้าด้วยไข่มุกสวรรค์หนึ่งพันเม็ดจริงรึ มันผู้นั้นเป็นใคร เขามีนามว่าสู่เฟิง ข้ารู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ฮ่าฮ่าฮ่า น่าสนใจ เจ้าหนุ่มสู่เฟิงคนนี้น่าสนใจยิ่งนัก ใช่แล้วขอรับ เขาดูแตกต่างจากผู้อื่น พระจันทร์กลมโตคืนนี้ช่างงดงามยิ่งนัก ซูเหมย ฤทธิ์สุรามันแรงนัก อย่าดื่มมันมากนัก ไม่งั้นเจ้าจะแย่เอาได้ พี่ซูโหลนท่านเตือนข้ารึ ท่านเองก็ร่ำสุราเหมือนกับข้า ท่านคอแข็งกว่าข้าอย่างนั้นรึ ข้าเองก็เพิ่งเคยเห็นท่านดื่มสุราเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ข้า เจ้าทั้งสองดื่มน้อยๆหน่อยเถอะ ปกติข้าไม่เห็นพวกเจ้าดื่มสุรากัน วันนี้เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นรึ หือ เอาเถอะ ดื่มไปก็ไม่เห็นเป็นอะไร วันนี้เป็นงานเทศกาลชมพระจันทร์ ซึ่งไม่ได้มีบ่อยๆสักหน่อย เจ้าว่าพระจันทร์คืนนี้กลมและสว่างเป็นพิเศษหรือไม่ เทศกาลชมพระจันทร์เป็นเทศกาลแบบไหนกันรึ พระจันทร์คืนนี้งดงามมาก ข้าไม่เคยเห็นพระจันทร์สวยขนาดนี้มาก่อนเลย มีตำนานที่เล่าขานกันแพร่หลายไปทั่ว ตำนานอะไรรึศิษย์พี่อวี้เฮ่อ ท่านเล่าให้พวกข้าฟังหน่อยเร็วเข้า ตำนานกล่าวว่าในอดีตกาล ตอนนั้นมีเพียงพระอาทิตย์ ได้ไล่ซึ่งพระจันทร์ ดวงดารา เพราะฉะนั้นท้องนภาจึงสว่างไสวในเวลากลางวัน แต่อับแสงมืดมิดจนไม่อาจมองเห็นนิ้วมือตนเองในยามค่ำคืน ในตอนนั้นมีคู่รักอยู่คู่หนึ่ง ทั้งสองเป็นผู้ฝึกยุทธ์ พวกเขารักกันมากและความสัมพันธ์ก็ยังแน่นแฟ้น ชายหนุ่มเป็นผู้ฝึกยุทธ์มีพรสวรรค์ แต่หญิงสาวเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธ์ธรรมดาทั่วไป ถึงกระนั้นความรู้สึกของทั้งสองมีต่อกันก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย หญิงสาวมีอายุขัยที่สั้น เมื่อชายหนุ่มล่วงรู้เรื่องนี้ เขาได้คิดค้นหาวิธีอย่างบ้าคลั่ง เพราะไม่อยากสูญเสียนางอันเป็นที่รักไป ชายหนุ่มผู้นั้นคิดได้ว่าหากเขาแข็งแกร่งมากพอ ก็อาจจะยื้อชีวิตของหญิงสาวเป็นที่รักของเขาได้ การกลับมาของชายหนุ่มผู้นั้นสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก เขาได้รับพลังที่จะปกครองโลกานี้ ไม่มีผู้ใดหยุดเขาได้ แต่เขาไม่เคยเอะใจเลย ในตอนที่เขาเก็บตัวฝึกยุทธ์ คนรักของเขาก็ได้จากไปเสียแล้ว เหลือเพียงแค่กระดูกขาวโพลนางบอกว่านางไม่ชอบกลางคืน เพราะถ้าไม่มีแสงไฟนางจะไม่เห็นใบหน้าของชายหนุ่มอันเป็นที่รัก หากไม่มีหญิงสาวเขาก็ไม่อยากมีชีวิต เขาได้สละร่างกายตนเองเพื่อกางม่านพลังคลุมท้องฟ้า และคอยให้แสงสว่างแก่โลก และทั้งหมดนี่ก็คือดวงจันทร์ เพื่อระลึกถึงหญิงสาวที่ทำให้มีแสงสว่างในยามราตรี ผู้คนจึงตั้งชื่อวันที่พระจันทร์ถือกำเนิดขึ้นบนท้องฟ้าว่า เทศกาลชมพระจันทร์ ตำนานนี้ยังแฝงไปด้วยความหมายพิเศษอีกด้วยนั่นก็คือ การใส่ใจคนใกล้ตัว ใส่ใจคนใกล้ตัว ศิษย์พี่เทียนอี้ น้องอู้หยาง แล้วเจอกัน แล้วเจอกัน ซูเหมยเจ้ามาทำอะไรในห้องของข้า หรือว่าเจ้าคิดถึงข้ารึ ใช่แล้ว ข้าคิดถึงเจ้า